One two three
เอาบอกเล่นเกมอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสู้เว้ย
สู้ไว้เฮ้ยสู้ไว้
เฮ้ยลงหัวโขกลงหัวโขก
เฮ้ยระวังหัวโคกนั้น
หมอก
ฮะ
มีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฮะ
มีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ผู้หญิง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ตอบ
มีแฟนเป็นผู้ชายเหรอ
เอาดีๆตอบเอาดีๆดิ
ไอ้ตุ๊ด
เรามาดูชมหน้านะฮะ
น่าสงสาร
อันนี้คือลูกชายนะครับของสาวอีสานนะฮะ เนี่ย
ชื่อหมอกฮะ
เอาใหม่ มีแฟนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
มีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังไม่มี
มีแฟนหรือมีอยากมีแฟนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่มี ผู้หญิง
อยากมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เอ้ยตอนแรกบอกผู้ชายเอ้ย โตขึ้นเนี่ยกูว่าไม่เบาอะเนี่ย
เล่นเกมทั้งวัน
หนึ่ง สอง
แปด
จับหัวเฉย
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวมันร้องไห้ไม่เอาขี้แง
เอ๊
เราจะปิดจะปิดแล้วไปหนึ่ง
ขอตัวหัวทีนึงนะ เฮ้ย
เอ้ยมันสู้เว้ย <laughs> บายบายดิบายบายกล้องดิ
บ๊ายบายกล้องนี้
เดี๋ยว
จุบดิ
ชื่ออะไรบอกด้วย ชื่ออะไร
ชื่อหมวกครับ
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
จุ๊ย
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดอะไร
ราศีสะเกษ
ศรีสะเกษพูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อย
ศรีสะเกษ
อิหยังล่ะ
อ่า
อ่า
<laughs> บอกว่า ผมรักผมรักผู้หญิงทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้
พูดดิ เร็ว
แล้ว
ไปลงหัวโขก
บอกว่าหมอกรักผู้หญิงทุกคนที่ดูคลิปนี้ เร็วดิ
หมอพูด
มีแต่ผู้ใหญ่
กูบอกให้พูดเร็วๆ เร็วพูดก่อน ผมรักหมอกรักผู้หญิงทุกคนที่ดูคลิปนี้
อืม
ไอ้เขินเขิน